ออกคำเตือนด่วนถึงนักเดินทางทุกคน หลังเกิดเหตุสายการบินวิกฤตยกเลิกเที่ยวบินนับร้อยในอาทิตย์ที่ผ่านมา โชคดีนะครับที่ออฟกลับออกมาก่อน <laughs> จริงๆแล้วคือกลับออกมาเพราะว่าวีซ่าหมดแล้วก็ต้องรออีกสักสามถึงเอ่อสามเดือน โดยประมาณถึงจะแล้วก็เป็นช่วงที่กำลังขอวีซ่าใหม่ด้วยแต่เราออกมาก่อนช่วงวิกฤตพอดีตอนนั้นที่ออฟบอกว่าออฟกลับออกมาแล้วออฟมาที่อยู่ที่เชียงใหม่แล้วก็มีคนถามว่าเออตอนคือกลับออกมาวันไหนตอนนั้นเขาพูดถึงเบลเยียมอะนะ <laughs> เราก็ยังงงว่าว่าเกี่ยวอะไรกับเบลเยียมก็ ก็ก็คือที่เบลเยียมที่ตอนนั้นวันไหนไม่รู้อะที่ยกเลิกเที่ยวบินเยอะมากเลยอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้ยังคงมีต่อเนื่องนะครับคือมันไม่ไม่มีอะไรสมดุลเลยอะ คือช่วงโควิดเนี่ยก็เดินทางกันน้อยมากไปไหนก็เอ่อล้างแทบจะล้างเลย เมืองเอ่อขนาดสวิสเองก็มันจะมีเยอะบ้างก็คือจุดที่ยอดฮิตมากๆแต่จุดที่เป็นที่ท่องเที่ยวอื่นๆก็จะคนก็จะน้อยหมายถึงในช่วงโควิดนะครับที่เราไปตอนประมาณกลางปีที่แล้วแต่พอมาแบบโควิดคลี่คลายคนหายกลัวปุ๊บโอ้โหเยอะกระหน่ำแต่ว่าทางด้านของ supply ก็คืออ่าสายการบินเองก็ผลิตตัวพนักงานมาไม่ทัน แล้วก็พอพนักงานมีน้อยทำงานหนักขึ้นก็เกิดการ strike อะไรขึ้นมาก็เป็นต้นเหตุให้ต้องยกเลิกเที่ยวบินเป็นจำนวนมาก ก็คือได้ออกข่าวทำนองนี้มาสักสองหรือสามครั้งแล้วมั้งก็คงจะมีต่อไปเรื่อยๆเพื่อจะได้ เหมือนกับว่าใครที่อ่าสามารถ คือให้ให้ให้เตรียมตัวไว้ดีกว่าเราก็ไม่ได้รู้ว่ามันร้ายแรงขนาดไหนนะว่าเออเตรียมตัวไว้ว่าอาจจะมีเผื่อใจไว้อาจจะมีการต้องเลื่อนต้อง delay หรือว่าไม่เลื่อนไม่ delay หรอกแต่ว่าพอต้องไปถึงสนามบินเร็วขึ้นอ่าจากเดิมเคยแนะนำในข่าวหนึ่งว่าอย่างน้อยสักสามชั่วโมงล่วงหน้าอาจจะเป็นสี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่บางสนามบินเขาก็เอออย่างเช่นที่อารันดาที่สวีเดนก็บอกว่าห้ามมานานเกินสามชั่วโมงคือถ้ามาเกินก็คือให้รออยู่ข้างนอกข้างนอกก่อนไม่รู้ว่ารออยู่ตรงตัวตึกที่เป็นพลาซ่าหรือว่าให้รออยู่ข้างนอกจริงๆกลางแจ้งเลยส่วนอ่าสคิปโฮที่อัมสเตอร์ดัมก็บอกว่ามาก่อนสี่ชั่วโมงแต่ถ้าเกิดก่อนหน้านั้นขอให้รอที่พลาซ่าก่อนอะไรเงี้ย ครับเดี๋ยวข่าวนี้ลงไว้ใต้วิดีโอก็คือเดี๋ยวมาดูว่าเขาออกคำเตือนอะไรบ้างนะครับเป็นของต่างประเทศนะครับ ก็ย่อมาจาก Transportation Security Administration ก็คือชื่อย่อ TSA ที่ออกมาเตือนตรงนี้ อย่างที่บอกนะครับโลกนี้คือไม่มีอะไรสมดุลเพราะว่าตอนช่วงโควิดเนี่ยคนก็กังวลกันก็ไม่ยอมออกมา แล้วพอ เออแล้วเขาก็รอใช่ไหมครับรอให้ อะไรต่างๆคลี่คลายคือแต่ของออฟกาจีเนี่ยออกมาตอนช่วงที่มันยังอึมครึมเพราะว่า ตอนนั้นเราก็ฉีดวัคซีนกันไปแค่เข็มเดียวเราต้องหาฉีดเข็มสองที่ยุโรป ซึ่งทำให้เราต้องลุ้นทุกรอบที่จะเปลี่ยนประเทศว่าเขาจะมีอยู่ดีๆเขาจะปิดอีกไหมหรือว่าเขาจะมีเพิ่มเงื่อนไขอะไรหรือเปล่าแล้วเรายังไม่มีใบรับรองฉีดวัคซีนเพราะยังฉีดไม่ครบสองเข็มหรืออะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าคนจะน้อยไปไหนก็คนน้อยสบายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เอ่ออันนี้คือเงื่อนไขการเดินทางง่ายละไม่ต้องเอ่อประเทศส่วนใหญ่ในยุโรปไม่ต้องมีอะไรเลยใช่ไหมใบฉีดวัคซีนก็ไม่ต้องโชว์ไม่ต้องตรวจโควิดก่อนเดินทางอะไรแล้วก็ เลยมากันเยอะคือจริงๆไม่ได้พูดถึงคนนอกยุโรปด้วยหรอกก็คือคนในยุโรปด้วยกันเองด้วยก็เที่ยวกันเยอะก็ในนี้เขาบอกนะว่าหลังจากที่รอมาเกือบสองปีในช่วงโควิด ก็คือพอมีโอกาสได้ออกไปเที่ยวกันปุ๊บ ได้ออกไปท่องโลกกันปุ๊บก็ นี่แหละมีคือมันมันไม่ใช่แค่ขาเข้าอย่างเดียวคือของเรานี่ถ้าบินจากไทยไปนี่คือขาเข้าใช่ไหม ตอนขึ้นเครื่องบินออกจากไทยอาจจะไม่ได้เป็นอะไรเพราะไทยเองก็ยังไม่ได้มีคนจะออกมากนักคือคนไทยยังไม่ที่ออกเที่ยวต่างประเทศยังไม่มากแต่ว่าไอตอนขาเข้านี่แหละบินเข้าไปนี่แหละอาจจะเอ่อเกิดปัญหาความแน่นขนาดแล้วก็ตอนรอรับกระเป๋าก็อาจจะนานแต่ทีนี้ส่วนของคนขาออกเนี่ยก็คือก็สลับข้างกันไงครับตอนขาขาออกก็คือตอนขึ้นเครื่องบินในยุโรปก็จะ อาจจะต้องมาเร็วขึ้นหรือว่ารอนานขึ้นหรือว่าอาจจะมีดีเลย์ของเที่ยวบินหรืออะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วสายการบินก็แปลกแปลกอยู่เหมือนกันนะเขาก็เอ่อยังไงอ่ะมันเป็นการเลิกกระทันหันหรือไงมาตรการทำให้เขาเตรียมตัวไม่ทัน หรือเขาต้องใช้เวลาเทรนกันนานเพราะว่าช่วงที่โควิดเนี่ยก็มีการ ไล่พนักงานออกไปเป็นล้านคนเลยใช่ไหมก็ เหมือนว่าพอเลิกมาตรการปุ๊บก็เตรียมตัวกันไม่ทันหรือเปล่า คืออ๋ออีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เขามีการยกเลิกเที่ยวบินเนี่ยคือมันเป็นวิธีการของสายการบินด้วยเขาจะใช้กลยุทธ์ที่ต่างกันเพื่อสุดท้ายแล้วลูกค้าที่ได้บินก็จะไม่ต้อง คือให้ให้มัน เอ่อเขาเรียกอะไรให้ลำบากให้ลูกค้าลำบากน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ตอนที่ถ้าได้บินนะนะส่วนคนที่ไม่ได้บินก็เลื่อนๆกันไปรอๆกันไปอย่างเงี้ยเหมือนว่าถ้ามาอัดกันที่สนามบินเยอะๆก็อาจจะมีปัญหา ก็ได้ก็เลยใช้วิธีการเลื่อนหรือเลิกเที่ยวบินมันซะเลย เลิกนี่คงไม่ค่อยมีแต่มีแต่เลื่อนนะครับ ก็ใครที่กำลังเตรียมตัวเดินทางแล้วมีอ่า เอส เอ็ม เอส เข้ามาในมือถือหรืออีเมลจากสายการบินมาแจ้งบ้างว่าเออเลื่อนแล้วเลื่อนกันยังไงเลื่อนกันเยอะไหม อย่างตอนวันที่ออฟกลับเนี่ยก็มี อ่ามีการเลื่อนเล็กน้อยถึง สองหรือสามครั้งได้ก็คือจริงๆมีการเลื่อนมาก่อนหน้านั้นแล้วตั้งหลายเดือนก่อนหน้านั้นแล้วที่เราจะก็จะต้องบินตอนหัวค่ำที่เราเลือกมาเองแต่กลายเป็นว่าเขาเลื่อนมาให้บินตอนประมาณบ่าย แล้วก็พอวันวันเช้าวันนั้นเลยที่บินก็ มีการแจ้งมาว่าเลื่อนไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็ตอนที่นั่งอยู่หน้าเกตก็เลื่อนไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย โดยรวมแล้วเราก็จะมาช้ากว่าที่อ่า คือคือเรามีการจองเที่ยวบินในประเทศหลังจากที่ บินจากต่างประเทศเข้ามาด้วยก็คือดีที่เราจองห่างก็ถ้าเกิดเราจองใกล้ขึ้นมาก็ได้วิ่งหน้าตั้งแน่นอนเพราะว่าจะมาถึงช้ากว่ากำหนดการประมาณชั่วโมงกว่า คำพูดนี้เขาบอกว่าสายการบินประสบปัญหา flight delay เที่ยวบิน delay แล้วก็มีการยกเลิกเที่ยวบิน เพราะว่ามีความต้องการการบินสูงขึ้นอย่างมาก คือจริงๆแล้วนอกจากเรื่องพนักงานแล้วเนี่ยเอาว่าเครื่องบินเขาก็จำกัดด้วยนะ เครื่องบินลำหนึ่งมันตั้งกี่เท่าไหร่อะตั้งเป็นพันล้านหรืออะไรอย่างเงี้ย <laughs> อยู่ดีจะมาบอกว่าเพิ่มเที่ยวบินอีกสิบลำเหมือนเพิ่มรถบัสรถหรือรถเมล์อีกสิบคัน เพื่อที่จะรองรับผู้โดยสารเนี่ยมันก็ทำกันเขาเรียกนะทำกันกระทันหันไม่ได้ ก็ตอนนี้เอ่อเรื่องของการบินของยุโรปเนี่ยก็จะได้ฟื้นตัวกลับไปเหมือนก่อน ก่อนโควิดแล้ว หมายถึงว่าความต้องการการบินนะครับ แต่ว่ากลับมีปัญหาเรื่องของการขาดแคลนพนักงาน ซึ่ง แล้วก็ขาดแคลนพนักงานควบคุมการบินด้วย ก็ทำให้อ๋อแล้วก็มีสภาพอากาศที่เลวร้ายด้วยทำให้ต้องมีการหยุดชะงักของเที่ยวบิน แล้วก็ผู้โดยสารตกค้างจำนวนมาก คือเราพูดถึงยุโรปเยอะนะ ไม่ได้หมายความว่าว่าเฉพาะยุโรปที่มีปัญหานะ อเมริกาก็ด้วย นี่ไงสายการบินของอเมริกา ยกเลิกมากกว่า สองพันห้าร้อย เที่ยวบิน <laughs> สำนักข่าวอเมริการายงาน ประเทศไทยเตรียมไว้นะครับ ตอนนี้ยังใช้มาตรการ บางอย่างทำให้คนก็ยังไม่ค่อยกล้าอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวคน จะแห่กลับมาเมื่อไหร่เนี่ยจะมีปัญหาไหม คือสิ่งหนึ่งที่สายการบินทำไม่ได้ ก็คือ ทำงานเกินเวลา เหมือนมันเป็นค่านิยมของเขา ถ้าคือถ้าทำงานเกิน เขาเรียกอะไรจะไม่ให้เขาเรียก คือคือตัวพนักงานเองก็ไม่อยากทำงานเกินเวลาด้วย ไม่อยากทำงานเกินกว่าที่ได้จ้างไว้ด้วย ฉะนั้น แทนที่จะ บังคับให้พนักงานทำงานเกินเวลาก็เลยใช้วิธีการ เลิกมันซะเลย หรือเลื่อนหรืออะไรให้มันแบบว่าให้มันน้อยลงอ่ะ เลื่อนเที่ยวบินหรือเลิกเที่ยวบินให้เที่ยวบินในวันนั้นนั้นมันน้อยลง คือมันเป็นปัญหาของสายการบินที่เรียกว่าจะโชคดีหรือโชคไม่ดี เพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยก็ ก็เสียรายได้บินได้น้อยมากใช่ไหมอ่าบางประเทศจำกัดเที่ยวบินอย่างไทยเคยจำกัดเที่ยวบินจากต่างประเทศให้เข้ามาได้ไม่เกินเท่าไหร่ต่อวัน แล้วพอมาช่วงโควิดคลี่คลาย ลูกค้าจะกลับมาอ้าวก็กลับเป็นว่า เขาเรียกอะไรบินได้จำกัด เพราะว่าลูกค้ามาเยอะเกินไป สายการบินเดลต้าแอร์ไลน์ของอเมริกา เขาบอกว่าจะบิน จะตัดเที่ยวบินออกไปประมาณร้อยเที่ยวบินต่อวัน คือตัดออกจากตารางบินเลยอ่ะเพื่อที่จะลดความยุ่งเหยิงในช่วงซัมเมอร์ คือประมาณว่าไม่ได้ไม่ได้ตลอดนะครับ คือตัดเฉพาะช่วงนี้ไว้ก่อน เพราะว่ายังไงเขาก็ต้องรักษาคุณภาพของการบริการใช่ไหม ถ้าเกิดว่าบินเยอะเกินแล้วพนักงานแทบไม่ได้พัก พนักงานบริการบนเครื่องบินก็นั่งหงิกนั่งงอ เที่ยวบินบินเอ่อที่เฉพาะคนที่ได้ขึ้นนะนะ คนที่แบบเที่ยวบิน delay ก็รอกันไป คนที่ได้ขึ้นก็คือก็จะต้องตรงเวลาให้มากที่สุด ต้องบิน smooth แบบว่ากัปตันหลับบนเครื่องบินไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ หรือเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาซวย ก็ ไม่ใช่เฉพาะเดลต้า สายการบิน United Airlines ก็อเมริกาอีกอ่ะก็ตัดเที่ยวบินออกไป ห้าสิบ เที่ยวบินต่อวัน แต่ก็มีทางการเตือนว่าอาจจะมีปัญหาตามมาอีกในอนาคต ฉะนั้นเลยเพิ่งเป็นที่มาของคำเตือนนะครับ ยังจำได้อยู่ไหมของสมาคมนี้ ตามหัวข้อ ตอนนี้จำนวนคนที่มาสนามบินต่อวันเนี่ย เรียกได้ว่าเกือบจะเท่ากับช่วง ที่ก่อนที่โควิดจะแพร่ระบาดแล้ว แล้วก็ โฆษกของสมาคมนี้ก็เตือนว่าให้ไปสนามบินให้เร็วที่สุด มันยุ่งเหยิงมากนะ ฉะนั้นต้องไปสนามบินให้เร็วที่สุด สำหรับภาพนี้นะครับ ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกเลย เพราะว่าอ๊อฟจำได้นะ ช่วงปี สองสิบ โควิดปีแรกเนี่ย ถ้าเราดูในเว็บของ สนามบินนะครับ มันก็จะเหมือน คือตอนนั้นเราต้องต้องเช็ค เพราะว่า อืม ว่ามันจะบินออกได้จริงหรือเปล่า มันมันเป็นช่วงแรกๆไง กลายเป็นว่ามันมีคำว่าไอ้ cancel cancel เนี่ยเต็มไปหมดเลย คือมีเหมือนจะมีเที่ยวบินนะ แต่ก็ต่อท้ายด้วยคำว่า cancel คือมันเป็นตารางที่ควรจะต้องบินได้ตามปกติถ้าไม่มีโควิด แต่ว่าขึ้นเป็น cancel แทนแบบนี้ ก็บอร์ดแบบนี้ก็จะเจอได้ที่สนามบิน ถ้าเกิดเห็นคำว่า cancel เมื่อไหร่ก็คงจะสยองแน่นอน คำเตือนให้ไปสนามบินให้เร็วที่สุดเนี่ย เกิดออกมาขึ้นมาหลังจากที่วันอาทิตย์ที่ผ่านมามีเที่ยวบินถึง เจ็ดร้อยสามสิบ เที่ยวบิน ถูกยกเลิกนะครับ อเมริกานะ อเมริกา มันไม่ได้ยกเลิกเพราะว่ามันเป็นอุบัติเหตุหรือเป็นเอ่อสงครามหรือว่า อะไรที่มันแบบร้ายเอ่อสุดสุดวิสัยแต่มันเป็นการยกเลิกจากสายการบินเอง เพื่อที่จะยังคงรักษามาตรฐานเอาไว้ แล้วก็ให้เพียงพอกับจำนวนพนักงานที่มีอยู่ด้วย ก็ทางในอเมริกาก็จะมีการเรียกประชุมอย่างเร่งด่วนนะครับ กับ ซี อี โอ ผู้บริหารระดับสูงสุดของแต่ละสายการบินเนี่ย เป็นเพราะว่าตัว เจ้าหน้าที่คนนี้เองก็ flight ของเขาก็โดน cancel ด้วยเหมือนกันในวันถัดมา เขาก็บอกว่า เออตอนนี้ฉันต้อง ไปอยู่บนรถแทนที่จะอยู่บนเครื่องบิน เพราะว่าเที่ยวบินถูกยกเลิก และเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่บนรถนะ เดี๋ยวคนที่เปลี่ยนใจไปขับรถหรือขึ้นรถแทนเนี่ย เดี๋ยวอาจจะรถติดอีก สรุปว่าคำเตือนของเขาก็มีเพียงแค่ว่าให้ไปสนามบินให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะที่สนามบินจะยุ่งเหยิงมากเท่านั้นเอง แต่สำหรับคำแนะนำของออฟเองนะครับ ก็คือสำหรับ คนที่ทั้งจะกลับไทยหรือคนที่ออกจะออกจากไทยไปเที่ยวเนี่ย ก็อย่างเช่นคนที่จะกลับไทยเนี่ยก็เป็นโชคดีแล้วในเรื่องนึงที่ว่าไม่ต้องขอ Thailand Pass แล้วใน ในตอนนี้ใช่ไหมครับ ฉะนั้น ก็ต่อให้มันถูกยกเลิกหรือมันเลื่อนหรืออะไรก็คือเออเออยังพอถูๆไถๆไปได้ เพราะเดิม Thailand Pass เนี่ยก็ต้อง อะไรอ่ะอยู่ได้ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นต้องขอใหม่อ่าส่วนคนที่ขาออกก็ ก็อาจจะต้องเผื่อใจไว้ว่าวันแรกๆสมมุติว่าถ้าไปเที่ยวก็อาจจะไปถึงช้าวันแรกสุดเลยอาจจะไม่ได้เที่ยวก็ได้ หรือว่าถ้าอันนี้คือร้ายแรงกรณีร้ายแรงคือเขาคงไม่คือถ้าถ้าเขายกเลิกนะคือถ้าสายการบินเลื่อนหรือยกเลิกเองเนี่ยเขาจะต้องเปิดโอกาสให้เราขอคืนเงินหรือไม่ก็เลื่อนไฟล์ต่างๆได้ฟรีเขาจะมีอีเมลแจ้งมาบอก อันนี้คือกรณีร้ายแรงแต่ถ้ากรณีแค่ delay ก็คือหรือว่าแค่สนามบินคนแน่นก็คือก็คงต้องอ่าเฉพาะ ของไทยอาจจะยังไม่มีปัญหาเพราะคนยังไปไม่เยอะแต่หมายถึงตอนตอนขาออกหรือขาเข้าไทยแต่ว่าตอนที่ อ่าเข้าที่สนามบินที่ยุโรปหรืออเมริกาหรือตอนที่จะออกจากสนามบินที่ยุโรปหรืออเมริกาก็อาจจะต้องเผื่อเวลาเอาไว้เยอะหน่อย ครับตรงนี้ทุกคนฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ